ผู้ชายคนนี้เก่งจังเลย
จำเราว่าจะปั๊มต่ออะ
เยี่ยมเลย เราปั๊มตอบแล้วเราช่วยเขาไว้แล้ว
เวลากูร้องเล่นใช่
ช่วยต้องช่วยตลอดรอดฟัง
เต็มที่
เขาเป็นผู้หญิงนะมึงเชื่อไหม
ใครช่วยเมื่อกี้ใครช่วย
กูช่วยคนเดียวเลยเพื่อน
โอ้ยเหี้ยมีแต่กูยืนพูดอยู่คนเดียว
กูหันหลังไป นั่นคือเนื้อคู่ของกู มึงเดี๋ยวมึงคอยดูเพื่อน
เออ
คนอย่างกูเนี่ยเดาอะไรไว้ไม่ผิดหรอกเออจะบอกให้
ไอ้เหี้ยสภาพนี้ต้องเนื้องอกแล้วล่ะ น่าจะเป็นเนื้อหลาย
กูไม่ใช่มะเร็ง
ไม่ใช่คนนี้สิ
ประทานโทษเถอะครับ
ไปมึงอะ
เออขอบคุณ
ประทานโทษ
เออ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฮะ ผู้ชาย
น่าเกลียดน่าเกลียดเอาขึ้นเอาขึ้น
ไหลถลอกเลย
กู กูไหว้มึงเถอะ
ผู้ชาย
กูไหว้มึงอะ
ทำไม
กูเสียดายปลาสลิดเจ้าภาพ นี่เดี๋ยวจะอ้วกเข้าสิ
อะไรละอ่อยอะไรอย่างนี้
โอ้ยเดี๋ยวมันไม่เอา
นี่ไปทำไอ้ท่าไหนมาเนี่ยถึงโดนเขาไล่ปั๊มมาขนาดนี้
ใช่ใช่ไปทำยังไง
เออคือว่าฉันสามคนก็เดินกันมาเฉยๆน่ะ
ก็แต่งตัวนุ่งนิดนุ่งหน่อยเนี่ยรู้ไหมเนี่ยมันน่าเกลียดนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ
นี่คนในเมืองเขาแต่งตัวกันอย่างนี้หรือไงเนี่ย
แต่งตัวไม่มีสถุนลุนชาติ
สกุล
ชาคุณลุนชาติเลย
บ้านฉันนี่แต่งตัวนี่ต้องเสื้อต้องมิดคอนะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะแบบนั้นเขาเรียกว่าเชยจากคนในเมืองเขาแต่งตัวกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอ
ใช่
เออ
ไม่ใช่แล้วแล้วนี่ไล่เขาโดนไล่ป้ามาที่วิ่งมาไกลไหมนะ
ไกลสิ
ไกล
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ไม่ยอมมันไป
อ่ะเออ
จะบ้าเหรอไอ้ห่าโดนไล่ปั๊มมามันก็ต้องวิ่งสิ
ยอมยอมไปเถอะแป๊บเดียว
มันยัง
แม่กูโดนไล่ปั้มตั้งสิบห้าคน
โอ
วิ่งหนีเข้าไปในป่ากล้วยทุรนทุรายทุรนทุรายล้มไปพวกไอ้นั่นดึงขาไอ้นี่ดึงขาแม่กูขวาไม้หน้าสาบได้
้ เออ ฟาดแม่มเลย
นอนหนุนหัวหลับสบายเลย สิบห้าคนชั่วโมงกว่าเดินออกมาจากป่ากล้วยตะโกนดังเลย
ตะโกนอะไร
ทะลุเป้าแล้วเว้ย
แล้วเจอมึงไหมแม่เจอมึงไหม
หน้าดีไหมเนี่ย
เจอกู
เจอมึงด้วยเหรอมึงรู้ใครมึงรู้ไหมเนี่ย
เจอกู อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
รู้ใคร
ผู้ใหญ่บ้าน แต่ตอนนี้เขาเลิกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
แล้วแล้วเป็นไร
เขาเห็นบอกเขามาทำอะไรบ่อปลาสลิดเลยครับ
เอ่อเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
อะไร
เธอทั้งสองคนพูดจาแบบนี้แสดงว่าเป็นคนบ้านนอกใช่ไหม
เรียกบ้านนอก
อย่าเรียกว่าบ้านนอกครับ
มีคนเรียกเราบ้านนอกเพื่อน
อย่าเรียกว่าบ้านนอกครับเรียกว่าที่ห่างไกลความเจริญครับผม
อ่ะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนครับ
เธอชื่อว่าอะไรจ๊ะ
ฉันฉันชื่อพันธุ์จ้ะ
ในพันและเธอล่ะ
ผมชื่อประสิทธิ์ครับ
ประสิทธิ์
โอ้ชื่อพ่อจิ๊บหายเลยวะมึงเนี่ยกูไม่รู้นะมึงชื่อประสิทธิ์เนี่ย
ประสิทธิ์
หรอ
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์ประสิทธิเมด้วย
โอ้โห กูจะไม่ให้พรใครอะไรบ้าง
สาธุ
ประสิทธิ์ประสิทธิ์ครับ
ประสิทธิ์กับในพัน
ครับผม ใช่จ้ะ
ฉันจะขอแนะนำตัวให้เธอสองคนได้รู้จักฉันเนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
เอ้า
ฉันเนี่ยเป็นเจ้าจ้ะ
เอาแล้ว เป็นเจ้าทรงเมื่อไหร่ล่ะจะไปดูดวง มีศาสตร์ประจำแม่หรือว่าทรงตามบอกปลาสลิดทั่วไป
ไม่ไม่ใช่เจ้าแบบนั้น
ตรงอะไรบ่อสลิดล่ะ
เออ
อ้าวกลางซุ้มแล้วก็นั่งทรงเลย
เจ้าพ่อปลาสลิด
เออ
ฉันเป็นพระราชธิดาจ้ะ
พระราชธิดา
ใช่
ประกวดมากี่เวทีแล้วได้เป็นธิดา
ทำไมโง่จังเลยอ่ะ
โอ้โหนี่เจ้าอยู่หัว
เห่าอะไรจ๊ะ เป็นเห่าอ๋อเป็นพระราชเห่า
ไม่ใช่เป็นเจ้าเจ้าพม่ากษัตริย์
เจ้าปกครองพื้นดินน่ะ
เป็นไส้เดือนสิ
บอกให้เข้าใจหน่อยสิ
หรือเป็นตะขาบแน่ต้องเป็นตะขาบสิตีนเยอะ
เจ้าฟ้ามหากษัตริย์อะ
ฮะ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์
เออ นี่ก็คงรู้ความจริงแล้วสินะ
กูไม่อยากรู้มึงไปไกลๆ
โอ้โห
สกปรก
นี่เป็นเจ้าได้ไอ้ห่าช่วยเจ้าไว้ได้ตังค์เยอะนะมึงไอ้ห่า
อันนี้เป็นเจ้า
เออ
และนี่เป็นใคร
อีนี่น่าจะเป็นคนแทง
ชิบหายไปใช้เจ้ามือไพ่
ฉัน
แนะนำตัวสิ
ให้นามว่า
เหม็นอะไรไว้ห่าเหม็นอะไร
ฮะ นี่กูจะถามอยู่
เออ
สรุปเลยที่มันเหม็นนะเหม็นปลาสลิดหรือเหม็นอีเหี้ยนี่
นี่ไอ้เหี้ยลงมาทางนี้
โอ้โห
เหม็นย้อนลมแล้วนะไอ้จังไร
สนุกสนานสนุกสนาน
แนะนำตัวแนะนำตัว
หยอกกันหยอกกัน
ฉัน มโน สิริพระมาพระมนานี เป็นนามของเรา มีตำแหน่ง เป็น ขี้ข้าเจ้า
ฮะ ขี้ข้า
ใหญ่ไหม
เป็นถึงพระขี้ข้าเชียว แล้วแม่คนแก่ๆข้างหลังนั้นเล่าเขาคือใคร
เขาเป็นขี้ข้าของขี้ข้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อ
แต่เดี๋ยว
ที่ท่านยังรีมึงเลย
เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะจ๊ะเธอทั้งสองคนเนี่ยทำคุณงามความดีเอาไว้
และยังไงล่ะ
ก็ต้องได้รับรางวัลใช่ไหม แต่ว่าหญิงไม่มีเงินมาหรอกจ้ะ
เอ้า ไม่มีเงิน
ใช่
ไปกู้มาก่อนไป
เป็นเจ้าจะไปกู้ได้ยังไง
ค่ะ
เป็นเจ้า
ล่ะ
เจ้าค่ะไม่มีเงิน
เป็นเจ้าก็ต้องมีดอกให้เขาก็ไปกู้เขามานะกู้ไม่ยุยก็ได้เขาไม่ยุยเขารวย
เออ เออ
ไปกู้เขามา
ไม่เอา
เจ้าค่ะแล้วไม่มีตังค์
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ
เจ้าบอก
ถ้าอยากได้รางวัลนู่นหลบเห็นยอดปราสาทนู่นไหม
ไหนจ๊ะ
นู่นเนี่ยจ๊ะ
เห็นจ้ะนั่นกระท่อมเฝ้าป่าสลิด จะมีพวกเอ่อแรงงานพม่าไปนอนเฝ้า
ไม่ใช่ ยอดปราสาทนี่ต่างเอาสิ
โอ้มันจริงต่างอย่างนี้ติ๊งตองเลยจ้ะ อ้าวโอเคฉันยอมว่าเป็นปราสาท
ยอดปราสาทนู่นน่ะนะ
ที่มีควันผุยๆนะนะ ไปดูที่ คนงานดูดกัญชาหรือเปล่า
โอ๊ย
ปากมา
ประสาท
ปวดหัวจังเลยอ่ะ นี่ยอดปราสาทนั้นนะจะมีห้องสีชมพูอยู่ถ้าเธออยากได้รางวัลปีนไปที่ห้องนั้นแล้วเธออยากจะได้อะไรเพียงแค่เธอขอมาหญิงจะมอบให้เธอทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
เออ
แล้วมึงอะ
จะล้อกู
มึงนี่ทำตาจะมีเมียไอ้ยาใจกูขึ้นไปมึงต้องไปอ่ะ
เราขอพูดย้ำจงฟังคำหญิง
เฮ้ยอย่าไปดึงเข้าเดี๋ยวเขาล้ม
ใจกูไปเลย
ปราสาทเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย อย่าไปดึงเข้า
เป็นที่ไหน จงไปที่นั่นหญิง จะยืนยัน รออยู่
รอจริงนะ
อย่าดึงดิ
อะไร
อย่าดึงดิ
ใครดึงมึง
ไม่ชอบเลยอ่ะทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย อีนี่เก็บปลาสลิดกลับบ้าน
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ตุงตุงตุง
นี่ลากเลือด
เจ้าอย่าเพ้อไพ ผิดพลา
ขนลุกเลย
ดไปห้อง
ขนลุกเลย
ปราสาทสีชมพู
คนลุกเลยนะอยู่ใกล้คนลุกเลย ไป
เราหญิง
เอาคนนั้นกลับแล้วเหรอ
คำพูดจริงจังมันช่างแปลกใจ เมื่อนางปราศัยสร้างสรรค์ คำพูดที่บอกชี้นำทาง ว่าอยากเคียงข้างแนบหู โอ้แม่เอวบางหน้า รักไม่เบา จะไปหา เจ้า น้องลู
เมื่อการนัดหมายมีขึ้น ทั้งสองก็ตกลงใจจะไปตามนัดหมายกัน
นี่
เมื่อเพื่อนไปปุ๊บเราก็กลับปั๊บ
เฮ้ย รีบไปไหนเอ้า นี่
อะไร นี่อะไรกูไม่เคยยืมตังค์มึง นี่เฮียไม่มีหรอก
ทิพย์
ทิศไหนกูยังไม่ได้บวชอยู่เองเรียกกูทิศ
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยเราไว้อะ
เสียงมึงเป็นอะไร พูดธรรมดาก็ได้
ก็ขอบคุณไง
อย่ามาโดนสกปรก
ก็ขอบคุณ
เฮ้ย กูเหม็นกูเนี่ย
ขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับ ด้วยความยินดี
โอ้โหอุตส่าห์ช่วยเรา
มันต้องมีใจให้ฉันอย่างแน่นอน นี่มันเอาปลายส้นตีนเชยคางฉันแล้ว แล้วมึงคืนนี้แล้วกูจะระเบิดทั้งขี้มึงให้จะล่ำเลย แต่เราแต่เราต้องเล่นตัวก่อนแบบว่าไม่ไปไม่ไปเลย
เรา อยากได้อะไรไหม
ไม่อยากได้แต่จะมีตังค์ซื้อ แต่ได้รางวัลไปสองพันกว่าเลยเมื่อกี้
อยากได้หน่อยสิ
อ่าได้ได้อยากได้ก็ได้
เรามีของฝันไว้ให้
มีอะไรนะ
มีของฝัน
คนที่นี่มึงคนในเมืองจริงหรือเปล่าเนี่ยของขวัญอีกที่ผ่านเรียกของฟัน
นั่นแหละ เราเตรียมไว้ให้แล้ว
เขาเรียกเตรียม เกียมพ่อมึงสิ เกียมเขาใช้กับย่างปลาย่างหมูอีเวนบอกเกลียม
นั่นแหละ เห็นนุ่นไหม
ตรงไหนจ๊ะ
มองไปสูงสูง
ตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ไอ้ที่เป็นยาวๆใช่ไหม
ใช่
แล้วมันเมนวัดไม่ใช่เหรอเนี่ย อาศัยอยู่ในเมนนะจ๊ะ
ไม่ใช่เป็นยอดแหลมๆเป็นปราสาท
โอ้
เข้าไปข้างหน้าจะเป็นไฟกระพริบ
แล้วเขาลึกเข้าไปหน่อย
ลึกเข้าไปเป็นห้องสีแดง
คุณคุณแล้วนะเนี่ยเอาไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
พอเลี้ยวขวาเป็นสีชมพู
โอ้ยสีชมพู
ใช่
ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ห้องเป็นแบบสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
ใช่เลย
ไม่ต้องห่วงไปไม่พลาดแน่ฉันเคยไปมาแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
ซ่องกะหรี่บางพี กะหรี่ถูก